นี่นะครับรถเข็นเด็ก BRONCO SOPRAZii ของเราครับเฟรมคาร์บอนนะครับ ผู้หญิงหนัก50 โลก็นั่งได้สบายนะเข็นได้สบายเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของเรานะครับเฟรมคาร์บอนหนัก 7.3 โลนะครับผมเฟรมผลิตมาจากคาร์บอนนะครับผมล้อเป็น PU ด้านหน้า 6.5 ด้านหลัง 7.5 นะครับผม สามารถเข็นได้2ทางหน้าหลังนะครับ ตัวหัวเข็มขัดเป็นแม่เหล็กรุ่นนี้เราออกแบบให้ระบาย อากาศได้ดีเลยนะครับพับกางง่ายมากๆนะครับส่วนตัวนี้สามารถปรับระดับ ได้นะครับว่าจะเอาเป็นแบบยังไงนะครับ วิธีพับกางอย่างนี้เลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ทิศทางไหนก็พับได้เลยนะครับผม ง่ายมากๆครับ เวลากางก็ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ยกสลับเข็นได้2ทางหน้าหลังนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้อย่างหนึ่งนะครับนอกจากน้ำหนักเบาแล้วและแข็งแรงมากๆแล้วเรายังทำ Adapter มาสำหรับเชื่อมกับ Carseat ของเราในอนาคตด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ นี่ครับแข็งแรงมากๆครับตัวนี้ก็พับง่ายๆเลยฝั่งนี้ นี่ครับ BRONCO SOPRAZii ครับผม